นี้เป็นครั้งที่5แล้วนะคะซึ่งทุกคนก็อยากรู้ว่ามีการจัดตั้งทุกๆครั้งเนี่ยรายได้มาจากไหนและรายได้จะเป็นอย่างไรถ้ามีค่าใช้จ่ายหรือว่ารายได้ในส่วนที่เหลือน,นั้นจะไปตรงไหนขอตรงนี้ให้คุณพี่ปูเป็นคนบอกแล้วก็กล่าวถึงทุกท่านที่มาในงานวันนี้ด้วยนะคะซึ่งเป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งที่ทุกคนอยากทราบนะคะ um, The p r a n i s De, deze jaar zijn we de vijfde jaar bestaande. Groetje, uh, Groetjes uit Thailand. De vraag is, uh, oude geld en zo, waar allemaal allemaal dat u aan ons uh, geeft aan deze festival, waar, dit over, waar die allemaal naartoe gaat. En ja, wat zijn er eigenlijk de gevolgen daarvan? Aan ja. de afgode Hitam. Hoi. ทุกคนชัดเจนนะคะว่าที่เราจัดได้นี่นะคะการเข้าฟรีนะคะไม่ว่าจะเป็นการตัว๋วไม่มีการคิดค่าเข้าชมแล้วก็การที่จะจอดรถได้ฟรีนะคะแล้วก็มีเอนเตอร์เทนเมนต์ครบสูตรเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่ามาจากทุกคนร่วมร่วมร่วม,วมงานกันเองนะคะรวมตัวรวมใจกันไม่ว่าจะเป็นน้องๆน,นะคะที่มารำแล้วก็การแสดงหรือว่าเป็นมูลนิธิต่างๆเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าถ้าไม่มีทุกคนเนี่ยก็คงไม่มีงานนี้ขึ้นมานะคะแต่ว่า ที่สําคัญก็คือว่าสิ่งเหล่านี้เ,เดี๋ยวนีน้อะไรก็แพงไปหมดเนาะคือทุกอย่างเดียเป็นเงินเป็นทองไปหมดแต่ว่าสิ่งที่เรายังทําได้ก็คือว่าด้วยความตั้งใจจริงที่ว่าอยากให้พวกเรามีความสุขแล้วก็อยากให้พวกเราไม่ต้องไปเขาเรียกอะไรนะไปใช้เงินทองอะไรมากมายนะคะแล้วก็ที่สําคัญคืองานนี้เนี่ยเราสนับสนุนของเ,อเงินทั้งหลายเนี่ยนะคะจะเอาไปให้มูลนิ่สมพรแล้วก็เพื่อที่จะสนับสนุนมูลนี่ิต่างๆนะคะ Ha. Ja, volgens mij uh, deze feest uh, natuurlijk uh, weet u het al, je hoeft uh, geen intrekkaartjes te betalen Ook geen uh, parkeer, uh, parkeergeld uh, te betalen. Uh, de doel van de, deze feest is dat gewoon iedereen eigenlijk gezellig bij de opkomsten samen zijn. Net zoals ze in een familie. En natuurlijk, inderdaad, uh, tegenwoordig zijn alles natuurlijk wel wat duurder geworden. En, maar deze festival, alles wat goedkoop drinken of activiteiten Wij uh, al oude geld die gaan natuurlijk naar de een stichting van mevrouw Steunen. en natuurlijk uh, hebben wij hier natuurlijk ook een leuke shows uh, dat jullie gewoon de hele avond en hele dag kunnen genieten. En dan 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 kam จากการติดตามผลงานทุกๆปีนะคะดียิ่งยิ่งขึ้นทุกๆปีและโดยเฉพาะวันนี้เป็นวันเสาร์อากาศดีแล้วเสียงตอบรับว่าดีกว่าที่ผ่านๆมาจากคำตอบรับคำนี้อยากถามว่าแน่นอนใช่ไหมคะว่าเราจะมีครั้งต่อไปคะ่ะพี่ปูอย่าดังโป๊ะคุณพระคกิส Vandaag is het natuurlijk al mooi weer, goed teken, maar uh, natuurlijk uh, de vraag is of wij dan nog uh, volgende feest nog zouden komen. <laughs> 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 Moeilijke vraag, nee. Nee, makkelijke vraag. Als jullie wil, ik wil ook wel. Willen jullie dat? <laughs> ja? <laughs> Oké. Okay. Um, ja, de Cruises of Thailand bestaat vijf jaar en ik zou zeggen dat heel moeilijk, moeilijk อุ่มต่อเกในเซียร์เดีร์ยา that is ยาอีกบริษเซคเกอร์มา is good อีกบริษัทขโมยดอกมา is here of in our เมียละ and mood even ยูลีคานัครเชต์ outside เรนเปิลแอนแอลยา that is uh, that's uh, mis uh, a misskin here or in our ขโมเซคเกอร์ in our เมียละมา misskinic h e r ย่าไว้ว้วเวทน้องนิกเซคเกอร์ยามาเขาอีกเขา welfare h e r เทีมอย for the family at a g r i c u l t u มาอย่าไวมุดเอมุดเอฟกับย่าโซเฟลเลยเขาอ,เอ,เอ,เอ,อ่าอลเลอรนอย่าสำหรับนะช่วงนี้นะคะก็ถือเป็นตัวแทนของทั้งบนเวทีและก็ท่านผู้ที่มาร่วมงานทุกๆท,ท่านนะคะขอกราบขอพระคุณพี่ปูพี่ป,ปูมากๆเลยนะคะที่ได้จัดงานนี้มา ให้พวกเรานะคะซึ่งไม่ว่าจะเป็นทางด้านให้คนไทยเราได้มารวมตัวกันมีการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างดีๆมากมายนะคะที่ให้ทุกท่านได้ติดกลับไปได้ติดกลับไปบ้านนะคะซึ่งบอกได้เลยว่างานเบื้องหลังยากมากกว่างานด้านหน้าเวทีมากมายขอขอบคุณพี่ปูมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Voor, de, voor nu moet ik namelijk mevrouw uh, Lada, mevrouw Poel, even bedanken voor de, deze gezelligheid en deze mooie festival. En natuurlijk, uh, dat kost ons allemaal heel veel energie en veel moeite, maar het blijft dan altijd wel gezellig. En we moeten namelijk ook al iedereen bedanken, uh, onze team, onze team van de Groetjes Althailand, dat uh, die heeft ons heel veel geholpen. En nog graag nog één keertje. Mevrouw Lada bedanken voor deze hele leuke gezellige organisatie. Dank u wel.